พี่น่า
ตอนนี้เราอยู่หาดสามร้อยยอดนะคะ
ดูนี่นะเล็บ
พาเด็กๆมาเล่นน้ำทะเลค่ะ วันนี้น้ำทะเลลดมากเลย
ถุงมืออันใหม่ถุงมือใหม่ใกล้ฉัน
นี่เรียกว่าเกาะนมสาวค่ะ อยู่บริเวณหาดสามร้อยยอดนะคะ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ น้ำลดมากเลย สังเกตดูจากเรือที่จอด นี่ปกติไม่เคยเห็นเรือจอดแบบนี้นะ แต่วันนี้มีเรือมาจอด ดูนี่เขามีปักสมอเรือไว้ตรงนี้
ทำไม
โอเคค่ะ ตอนนี้6 โมงเย็นแล้วนะ อากาศร่มรื่นมาก
แบบนี้
เด็กๆเล่นน้ำกันอย่างมีความสุข อากาศดีค่ะ แดดหุบไปหมดแล้ว เล่นอะไรกันคะเด็กๆ
แม่ช่วยด้วยมือหนูหด
ไม่เหลือโหดนะคะ
ช่วยหนูด้วย
มีปูไหมคะลูก
มีค่ะ
มีปูด้วยเหรอ
ปู หายไปปูหายไป ปูหายไป ปูหายไปที่ ว้ายปู
ที่ไหน
ไหน โน่น